เรามาดู เรื่องการเลือกตั้ง ที่ หลักสี่จตุจักรนะครับ ผมไม่ได้คุยกับท่านเลย เลือกตั้งนี่เขาจะเลือกกันแล้วพรุ่งนี้ ไม่ได้มาหาเสียงอะไรให้นะครับ แต่ อยากจะเอาเรื่องเลือกตั้งนี้มาอธิบายความเป็นจริง เพื่อให้เรามองเห็น นั่นก็คือ เวทีการต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันมีสองเวที ต้องพูดถึงอาจารย์สุรชัยนะและลึกถึงท่านตลอด แม้ท่านจะจากเราไปแล้ว หนึ่งเวทีในสภา กับเวทีนอกสภา วันนี้การเลือกตั้งซ่อมที่จะเกิดขึ้น วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ย เป็นเวทีในสภา ผมไม่ค่อยได้พูดเพราะว่า ไม่ว่าใครชนะครับ ไม่ว่าฝ่ายไหนชนะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากหรอก แต่ว่ามันเป็นเวทีที่ ต้องไป ให้การศึกษาประชาชน ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย การเลือกตั้งเป็นบทบาทสำคัญ ที่ต้องให้การศึกษาประชาชน จากวันอาทิตย์สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะเห็น และต้องเห็นนั่นก็คือ เราจะได้รู้ว่ากระบวนการความคิดของประชาชนเป็นอย่างไร ต่อการเปลี่ยนแปลงใหญ่ อันนี้สำคัญที่สุดครับที่เราไม่ได้พูดกันเลย สิ่งที่ขาด ข่าวสาร และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยก็คือตรงนี้ครับ ไม่มีใครวิเคราะห์เลย มีแต่วิเคราะห์ว่าประชาชนจะคิดอย่างนั้นประชาชนคิดอย่างนี้ ถ้าพลังประชารัฐได้แปลว่าคนนิยมประยุทธ์ถ้าเพื่อไทยได้แสดงว่าคนไม่นิยมประยุทธ์ถ้า ก้าวไกลได้แปลว่ามีความคนชื่นชม การนำเสนอทิศทางใหม่ มันก็วนอยู่แค่นี้ครับ แล้วผ่านพะโลถ้าไม่กุมหลักการต่อสู้ เพื่อนๆฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันจะโกรธกัน ระหว่าง พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย อันนี้สำคัญ พรรคก้าวไกลคนที่สมัครเป็นลูกของคุณแดง ผมเรียกพี่แดงนางงามเก่า นั่นเป็นเขาเป็นเสื้อแดงจริงนะ ที่ร้านอาหารท่านเนี่ย จะจัดชุมนุมประจำแล้วผมก็ไปพูดตอนช่วงที่อยู่ในประเทศไทย ก็ขอบคุณนะที่ทุกคนช่วยเหลือกันต่อสู้กัน แต่ว่าวันนี้มันเป็นเวทีเรื่องแข่งขันแล้วอ้าว คุณ พรรคเพื่อไทย คุณสุรชาติ ก็นั่นแหละพรรคเพื่อไทยแท้ๆลูกป๋าหนอ สนอเทียนทอง ก็ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันนะแต่ว่าทำใจซะว่านี่คือการแข่งขันกัน นะครับ การแข่งขันกัน เท่าที่ผมดูก็ไม่โจมตีกันก็ดีแล้วครับดีแล้ว แต่ว่าเราต้องแบ่งมิตรศัตรูให้ออกในการแข่งขัน มันมีสองฝากครับ ฝากหนึ่งคือฝ่ายประชาธิปไตยคือเพื่อไทยกับก้าวไกลนี่ใช่แหละ มีบางคนบอก ไม่น่าจะลงแข่งน่าจะชนะ เอาให้ชนะเลย มันยากอะ ก้าวไกลเขาก็ไม่ยอมเพื่อไทยเขาก็ไม่ยอมเพราะเป็นเจ้าของเขตเก่า ก็ ไม่เป็นไรฮะในเวทีใหญ่ถ้าจะมีการยุบสภาแล้วการเลือกตั้ง ก็จะเกิดการแข่งขันกันอีก แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้เวทีใหญ่เนี่ยเตรียมใจไว้เลยครับเราต้อง สมาชิกทั้งสองพรรคเนี่ย ต้องช่วยผลักดัน ในเวทีสนามรบถ้าจะต้องเปิดสนามรบใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เราต้องชนะ นะครับต้องวางแผนร่วมกัน แต่แน่นอนครับในพื้นที่มันจะขัดแย้งกันแน่คนนี้ก็อยากจะลงคนนั้นก็อยากลงมีแน่ทำใจไว้ไม่เป็นไร เพราะไปห้ามก็ยากแต่ว่ายุทธศาสตร์ใหญ่เนี่ยต้องประนีประนอมกัน เพื่อจะให้พรรคเพื่อไทย และพรรคก้าวไกล รวมเสียงแล้วให้เกินครึ่งแล้วจัดตั้งรัฐบาล อันนี้มองในแง่ ด้านหลักเมื่อเข้าสู่เวทีรัฐสภา แต่ถ้าเขาไม่เข้าสู่เวทีรัฐสภาเขายึดอำนาจเราก็เตรียมต่อสู้ นี่เวทีนอกสภาต้องสู้ ในการถ้าเขาทำรัฐประหารก็สู้ นะครับแต่จะสู้ด้วยวิธีไรเราก็คนคิดกันอย่างว่านี้ ที่ผมตั้งชื่อเรื่องไว้แล้วว่าการรัฐประหารมันยังมีเงาอยู่ นะฮะ เมื่อมีเงาอยู่มันก็ต้องเจอกันนะครับ นะฮะต้องเจอกัน ดังนั้นการเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นใน วันอาทิตย์เนี่ย สิ่งที่เราต้องชัดเจนที่สุดคือ ดูฝักฝ่าย สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือฝ่ายประชาธิปไตยอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งเผด็จการไม่ต้องอ้อมค้อม อย่าไปบอกว่าโอ๊ย จะเป็นเผด็จการได้ยังไงประชาธิปัตย์ไทยภักดีพลังประชารัฐ พรรคก้าว เผด็จการทั้งหมดนะครับ ก็มีอย่างที่ไหนเอาง่ายๆอย่างเงี้ยครับ วันนี้ คุณกรณ์ที่อ้างว่าเป็นพรรคก้าวหน้าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ออกอุตส่าห์ออกมาจากประชาธิปัตย์แล้วนะ ยังเชียร์ประยุทธ์อยู่เลยอะครับ เห็นหรือยังฮะ คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีซึ่งเป็นแกนนำของประชาธิปัตย์ ยังออกมาปราศัยช่วย พรรคก้าว คุณกรณ์ปราศัย บอก ให้เลือกพรรคเขาเพื่อไปเป็นรัฐบาลกับประยุทธ์ ให้เป็นนายกต่อ ไม่ดึงสถาบันมาเล่นการเมืองสร้างความแตกแยกนะ ทำท่าอย่างนั้นแหละ นี่แหละคือแมงสาบกลายพันธุ์เป็นก้าว ผมนึกบอกในกรนี้ไม่มีอะไรใหม่เลยครับพรรคก้าวนี้ไม่มีอะไรใหม่เลย คือประชาธิปัตย์แปลงกาย แล้วทำไมต้องแปลงกายล่ะ ก็เพราะประชาธิปัตย์หมดน้ำยางแล้ว ไม่สามารถจะเป็นแกนกลางพรรคของวังได้อีกแล้ว เขาเห็นแล้วหมดน้ำยางเขาถึงจะเปลี่ยนไงแล้ววันนี้ ภาวะการของระบบ เผด็จการไทยมันจะแตกสลายแล้ว มาตั้งพรรคพลังประชารัฐก็ไปไม่ได้อีก ก็มันไม่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยจริงครับ ตั้งแต่ตั้งประชาธิปัตย์ ทำรัฐประหาร ร่วมกับจอมพลป.ปี 90 วันนี้มัน แตกดังโพละประชาชนเห็นหมดแล้วไง พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้มีแกนอุดมการณ์แกนกลางเป็นประชาธิปไตยจริงครับไม่ใช่ รับใช้เผด็จการเบื้องบน ถึงประคองตัวมาได้ตลอดไงพรรคอื่นถูกยุบหมดเลยเวลายึดอำนาจอะ แต่พรรคประชาธิปัตย์นี่ เขารักษาไว้ยุบกับยุบหลอกๆเขายังรักษาโครงสร้างไว้หมด แล้วก็มาคุยอวดอ้างว่าเป็นพรรคเก่าแก่แท้จริงนะรับใช้เผด็จการเก่าแก่นั่นใช่เลย แล้ววันนี้หมดสภาพแล้วนี่ แตกสลายแล้ว ก็ต้องแปลงกาย จะประกอบร่างใหม่กับประชาธิปัตย์ก็คงไม่ได้ เพราะ แตกกระสานสั้นเสร็จหมดแล้วก็มาเป็นพรรคก้าว เห็นไหมครับ แล้ววันนี้คุณนิพิษก็จะแตกออกมาหมดแล้วคือแกนเก่าๆก็อยู่กันไม่ได้แล้วล่ะ และ นี่คือการเลือกตั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น มันถึงยากไง วังก็มองแล้วเฮ้ยเล่นยากเหมือนกันนะเลือกตั้งใหม่นี่มีโอกาสแพ้ 100% ถ้าไม่ทำใจ อยู่กันยาก พรรคเพื่อไทยชนะ ถ้าไม่ทำใจก็อยู่ยากเพราะแน่นอนฮะพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ปูน ถวายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณประยุทธ์ทำหรอกครับเพราะว่าถ้าทำอย่างที่ประยุทธ์ทำเอางบประมาณส่วนใหญ่ไปถวายให้เบื้องบนนั้นนะ ประเทศมันแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วสุดท้ายมันก็ไปทำลายวังเองนั่นแหละ ดังนั้นถ้าวังยังอุ้มประยุทธ์อยู่ต่อไป หรือว่า เลือกตั้งก็ไม่ให้เลือกแล้วจะยึดอำนาจทำเนี่ยพังหมดนะครับพังหมดแน่นอน วันนี้ทางออกที่ดีที่สุดคือต้องปล่อยให้ประชาชนเนี่ยกลไกมันเดินไป แต่เขาจะปล่อยหรืออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขานะ ดังนั้นวันนี้ กลุ่มพรรคประชาธิปัตย์เดิมที่หมดสภาพ กลุ่มพรรคที่ตั้งใหม่เป็นพรรคในกรเนี่ย มันจะพรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็พรรคของเจ้าสมคิด รวมทั้งพลังประชารัฐเนี่ยกำลังประกวดหน้าตา ให้กับกลุ่มทุนว่าสนับสนุนฉันสิฉันจะเป็นแกนฉันจะเป็นแกน แต่วันนี้ เจ้าสัวทั้งหลายนี่เขาไม่โง่นะ เขารู้ว่าพวกนี้มันไปไม่รอดแล้วถ้าเกิดว่า เขาสามารถทำโพลรู้ได้นี่ว่าถ้าเลือกตั้งแล้ว เจ๊งกระบงหมดเนี่ยรวมร่างไม่ได้ ไม่ว่าจะพรรคในกร พรรคประชาธิปัตย์พรรคในสมคิดที่แอบแฝงเอาไอ้สนธิรัตน์ขึ้นแทนอะไรเนี่ย พลังประชารัฐ รวมทั้งประยุทธ์ พยายามจะทำตัวเหมือนเปรมซึ่งมันไม่ใช่ นี่ มันไม่ใช่เปรมนะฮะประยุทธ์มันเป็นเปรมไม่ได้หรอก ในที่สุดพรรคพวกนี้ถ้าเกิดได้กันนิดกระปิบกระปอยรวมร่างไม่ได้เนี่ยกลุ่มทุนเขาก็คงต้องชั่งน้ำหนักใหม่ กลิ่นปฏิวัติมันถึงเกิดขึ้นตรงนี้ไง เข้าใจนะฮะ คือมันไปต่อไม่ได้แล้ว ดังนั้นการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้เนี่ย สิ่งที่เราจะเห็น ชัดที่สุดก็คือ ประชาชนคิดอะไร แนวโน้มขณะนี้ ที่มีโพลออกมา เดี๋ยวจะบอกว่าสุนัยไปเชียร์พรรคเพื่อไทย ไม่ต้องเชียร์แล้วครับ โพลตัวจริงเขาออกมาแล้วล่ะ มันหลุดออกมาโพลของราชการเนี่ย มันหลุดออกมาแล้วคือ พรรคเพื่อไทยนำชนะ นี่เดี๋ยวผมหาก่อน โชว์อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยว มีข้อมูลนะฮะอันนี้ โพลนี่มาชนะ นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่ครับ ลงข่าวสด โพลลับหน่วยราชการนี่ หน่วยข่าวของราชการเขามีเขาต้องทำโพลตลอดครับ มันหลุดออกมา ชี้ว่าโค้งสุดท้ายซ่อมหลักสี่จตุจักรเพื่อไทยนำโด่ง ก็ ถ้าก้าวไกลแพ้ก็อย่าน้อยใจนะ เพราะมันไม่มีอะไรมาก แต่ว่า ผลคะแนนออกมาที่เราจะเห็น และเราจะ ได้เห็นความเป็นจริงก็คือ ประยุทธ์ ประชาชนเอาประยุทธ์หรือเปล่านี่สำคัญที่สุด ด้วยเหตุนี้ครับ การวางแนวการต่อสู้ ในทางยุทธวิธีพื้นที่เนี่ย พรรคเพื่อไทย เขาจึงเสนอ ว่าการตัดสินใจวันอาทิตย์นี้ นั่นก็คือ ให้ประชาชนเห็นว่า ไม่เอาประยุทธ์แล้ว ดังนั้นต้องให้ ฝั่งประชาธิปไตยชนะและแนวโน้มชนะก็คือพรรคเพื่อไทย ดังนั้นถ้าเพื่อไทยชนะชัดเลยว่า เขาไม่เอาประยุทธ์นะ ประชาชนไม่เอานะ แต่ว่ามันก็ไม่แน่อีกเพราะว่า เนื่องจากว่าสองพรรคนี่ดึงคะแนนกันนี่ ถ้าไม่มีก้าวไกล เขาก็ต้องลงให้ เพื่อไทยแน่นอน นะครับชนะแน่ว่างั้นเถอะ แต่นี้ก้าวไกลก็ต้องแบ่งคะแนนไปส่วนหนึ่งแฟนคลับก้าวไกลก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันก็ต้องให้แก่ก้าวไกล ก็ไม่เป็นไรครับก็แล้วแต่ท่าน แต่ว่าผลมันออกมาว่าถ้าเพื่อไทยชนะเท่ากับว่า สัญญาณบอกเลยประยุทธ์ไป การเมืองก็จะได้ชัดเจน นะครับ การเมืองก็จะได้ชัดเจน แต่สมมุติว่า เกิดเพื่อไทยแพ้ ก็ไม่ได้หมายความว่า กระบวนประชาธิปไตยแพ้นะ มันก็จะบอกความจริงว่า คะแนนมันอยู่ตรงไหน คะแนนมันอยู่ตรงไหน วันนี้บอกได้เลยครับว่าถ้าเพื่อไทยแพ้มีได้ทางเดียวคือไฟดับ โกงกันอีกรอบนึงเหมือนเมื่อเลือกตั้งใหญ่อะคราวที่แล้วอะ ทหารก็โกงให้แต่วันนี้จะกล้าโกงไหม มาตรา44ก็ไม่มี แต่ว่ากทมยังมีอยู่อัศวินขวัญเมืองอันนั่นละมือโกงให้ประยุทธ์ละ นะครับ มันก็จะเกิดได้ในเคสนี้ ดังนั้นการนำเสนอของ พรรคเพื่อไทยเนี่ย คุณจตุรนต์ฉายแสงจึงเป็นธงนำที่ชี้ชัดที่สุด ในการพิสูจน์กัน ในทางการเมืองที่ควรต้องจับตามองคือ จตุรนต์บอกว่าให้ชาวหลักสี่ จตุจักรสั่งสอนรัฐบาล ประยุทธ์ที่ล้มเหลวในการแก้ปัญหา เรื่องแค่ของแพงเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ย อันนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนจะตาสว่าง ว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยชนะคือนี่คือบทเรียนที่จะบอกประยุทธ์ ถ้าประยุทธ์ยังไม่ปรับตัวอีก ก็เรียบร้อยพลังประชารัฐประยุทธ์จะบอกเฮ้ยผมไม่เกี่ยวกับพลังประชารัฐไม่ใช่ละใครก็รู้หมดว่าคุณน่ะเกี่ยว คุณน่ะแกนกลางเขาเพียงแต่เล่นละคร ให้ป้อม ไปคุมเท่านั้นเอง แต่3 ป.เนี่ยของแท้และผมถึงบอกท่านหลายครั้งว่า พรรคพลังประชารัฐคือพรรคเผด็จการฟาสซิสต์ ที่วังและทหารมองว่าจะเอาพลังประชารัฐเป็นฐานเพราะพึ่งประชาธิปัตย์ไม่ได้แล้ว ประชาชนหมดศรัทธาแล้วนั่น วันนี้ก็แตกกันอีก ดังนั้นการดิ้นรนครั้งนี้เขาจึงต้อง ใช้บทบาทเต็มที่เลย พลังประชารัฐ เมียของเจ้าศิระเนี่ย ก็พยายามจะเสนอ ชู พูดง่ายว่า ชูประยุทธ์เลย รักประยุทธ์เลือกพลังประชารัฐ ก็ดีเหมือนกันครับ การเสนอเช่นนี้ มันก็เกิดผลดีตรงที่ว่าตัดเชือกไปเลย นะฮะตัดเชือกไปเลย ถ้า พลังประชารัฐแพ้ก็แสดงคนกรุงเทพไม่รักประยุทธ์แล้ว แต่นี่คือประชาธิปไตย มันไม่มีอะไรเด็ดขาด เขาใช้เสียงข้างมาก แต่ว่าระบบนี้มันดีตรงที่ทำให้เราเห็นการเคลื่อนตัวของ ความคิดประชาชน อันนี้นะครับสำคัญตรงนี้ต้องอ่านให้ออกตรงนี้ แต่ว่าระบบเผด็จการวังนี่สิ จะไม่มีโอกาสรู้ความคิดของประชาชนเลยนี่คือข้อด้อยของระบบเผด็จการ ของวังนะ คือบีบบังคับให้คนรักหมด ก็เลยไม่รู้ใครเกลียดกู คนไม่ชอบ คนเกลียดก็ฝังใจอยู่รอปะทุอย่างเดียว แต่ระบบประชาธิปไตยนี่แสดงออกอย่างนี้เลยใครรักประยุทธ์เลือกพลังประชารัฐ ใครไม่ชอบประยุทธ์เลือกเพื่อไทยนี่เขาชูประเด็นอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ มันก็เลยชัดเจน แต่ พรรคก้าวไกลเนี่ย ได้คะแนนเท่าไหร่ก็ตามที ก็จะเห็นถึงทิศทางการเปลี่ยนแปลง นะครับ ว่า คนความคิดใหม่ ผมเห็นการปราศัยของคุณพิธารอบสุดท้ายแล้วผมก็ชื่นชมนะ ว่าคุณพิธานี่เป็นหัวหน้าพรรคที่ใช้ได้พูดจาฉะฉาน และที่สำคัญเขาแปลกกว่าพรรคเพื่อไทยคืออะไรเขาพุ่งตรงประเด็น ตรงนี้พิสูจน์อะไรครับพิสูจน์ว่า ถ้า ก้าวไกลชนะนี่แสดงว่าประชาชนเปลี่ยนความคิดแล้วครับ เพราะเขาเปิดประเด็นตรงเลย เช่นวิจารณ์งบประมาณของกษัตริย์เลยโอ้อันนี้ต้องยกนิ้วให้เขานะ เขาเสนอเต็มๆเลยครับ แต่ถ้า ก้าวไกลชนะ ก็แสดงว่าคนกรุงเทพไม่เอากษัตริย์ นี่แน่นอน แต่ผมว่ายังเป็น คงยังไม่ได้ <laughs> ผมว่ายังไม่ได้ถ้าถึงตรงนั้นก็ผมแฮปปี้เลยครับยกนิ้วให้เลย เพราะอะไรเพราะวันนี้แม้ว่าพรรคก้าวไกลเขาไม่ได้ชูประเด็นนั้นก็จริง แต่เขาชูประเด็นชัดที่สุดคือ เขาจะแก้ไข112แล้ววังก็เตรียมจะยุบพรรคเขา แล้วแนวโน้มจะยุบแต่คุณพิธาก็แค่ไม่กลัว พุบยุบก็ไปใหม่แต่แน่นอนครับยุบบ่อยๆเข้ามันก็ช้ำนะ เพราะอะไร มันจะเอากรรมการออกไปทีละชุดทีละชุดเลย เหมือนพรรคเพื่อไทยเห็นไหมครับ ถูกยุบตั้งแต่ไทยรักไทย ทักษิณก็เลยต้องไป พอไปเสร็จไปเขียนกฎหมายไม่ให้ทักษิณเข้ามายุ่งเลยโดยใช้กฎหมายบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่ทราบ เข้ามาครอบงำพรรคอย่างนั้นอย่างนี้เขียนไปเขียนมามึงทำเอง ประยุทธ์ก็ครอบงำพรรค พลังประชารัฐ ประวิตร ครอบทั้งสองพรรคเลยพรรคเศรษฐกิจไทยของที่ไปตั้งใหม่ กับพรรคเพื่อไทยไอ้พรรคพลังประชารัฐบอกพรรคเองพรรคของผมทั้งนั้นน่ะเนี่ยไหม แต่ว่ามันขี้โกงไงกกต.เป็นพวกมันปปช.เป็นพวก เผด็จการมันก็ไปทำอะไร ไอ้ระบบอย่างนี้แหละครับแหมมันอึดอัดจริงๆนะสำหรับคนลงคะแนนนะ ดังนั้น ตัวพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจึงเสนอ คุณเพชรการุณพลอะไรนะคุณเพชรอะไรคุณ พิธาถ่ายรูปกับผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล คือเขาก็เสนอ ทิ่มตรงๆเลย ตรงนี้มันจะวัดคะแนนนะ คะแนนก้าวไกลเนี่ยจะบอก ให้เห็นว่าคนที่ไม่ พร้อมจะสู้กับวังเนี่ยมีเท่าไหร่ นี่สำคัญนะตรงนี้นะ แต่ขณะนี้มันจะมีคนส่วนหนึ่งคนเสื้อแดงคนก้าวหน้าเนี่ย เขา ไม่เอา112เหมือนกันนะ แต่ในทางยุทธวิธีนี่เขาอยากจะให้เพื่อไทยชนะ เพื่อจะตบหน้าประยุทธ์ก่อน เรียกว่า พูดง่ายๆว่ากินข้าวทีละคำ เอาสักทีก่อน แต่แน่นอนนะคนที่เลือกก้าวไกลเนี่ยบอกให้มาเลือกเพื่อไทยเขาก็ไม่มานะตอนนี้เขาอยากจะ เปลี่ยนแปลงไวๆเลยอ่ะเปลี่ยนแปลงไวๆเลยอ่ะ ในกระบวนการต่อสู้ในต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับ คนส่วนหนึ่งก็ไม่ชอบสุนัยนะ บอกช้าไป พูดเยินเยอะ <laughs> ก็ไปชอบอีกขั้วหนึ่ง อยากจะล้มทันทีเปลี่ยนทันทีผมบอกเฮ้ย สำหรับผมนี่ พยายามจะดึงคนส่วนใหญ่ให้เปลี่ยนแปลงผมบอกว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศ เริ่มต้นเลยทำทุกวันเปลี่ยนความคิดคนเปลี่ยนความคิดคน ถ้าเปลี่ยนความคิดคนได้มากขึ้นเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงก็จะ มีหลักประกันมากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าไอ้เปลี่ยนแปลงเร็วๆนี่มันทำทุกวันไม่ได้ มันทำทุกวันไม่ได้ถ้าอยากจะเห็นเร็วๆเนี่ย แล้วมันไม่มีใครสนับสนุนมากนะครับ เพราะความรุนแรงเนี่ยมันเป็นความผิดกฎหมาย ของนานาชาติเขาแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ ก็มีคนส่วนหนึ่งพยายามจะใช้ความคิดแบบนั้นก็ไม่ว่ากันฮะ ท่านก็ว่าของท่านไป ท่านจะมาด่าผมผมก็ไม่โกรธ นะฮะ ผมก็พยายามทำหน้าที่ของผมตรงนี้คือพยายามดึงคนส่วนใหญ่ พักดึงให้คนส่วนใหญ่นี้ไปด้วยกัน แล้วเปลี่ยนที่ผมเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอย่างสันติวิธี ส่วนถ้ามันจะเกิดเหตุอะไรตรงสุดท้ายนั้นผมไม่รู้ แต่ขอให้ประชาชนตัดสินเองก็แล้วกัน นะฮะ ดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนแปลงความคิดทุกวันเปลี่ยนแปลงความคิดทุกวันเพิ่มดีกรีเพิ่มความหนักแน่นเพิ่มความกล้าหาญของท่านให้มากขึ้น ดังนั้นการเลือกตั้ง จะเห็นว่า ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องเข้าใจแล้วเราจะเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญคือทำโพลชุดใหญ่ โพลอันที่หนึ่งคือ ถ้าเพื่อไทยชนะ เขาไม่เอาประยุทธ์แน่นอนอันนี้ชัดเลย มันจะส่งผลถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากทมส่งผลถึงการเลือกตั้งใหญ่ ปรับขบวน ส่งผลให้เจ้าสัวนายทุนทั้งหลายที่สนับสนุนเผด็จการนี้ ต้องชั่งน้ำหนัก อย่าลืมว่าเจ้าสัวนี่ เขาเป็นพ่อค้านะครับ เขาเป็นพ่อค้าเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักผลประโยชน์ แต่ว่าทหารกับวังเนี่ยไม่ค่อยชั่งน้ำหนักเท่าไหร่ เพราะหลงคารมกับไอ้พวกสพล แล้วแกนเป็นแกนกลางอำนาจเนี่ยเขาไม่ค่อยจะเปลี่ยนนะแต่ว่าเจ้าสัวนี่เขาจะคิดมากเลย ดังนั้นการเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้จะส่งผลอย่างแรงมาก คือส่งผลให้ใน กลุ่มเจ้าสัวทั้งหลาย ถอยซะ ไม่งั้นพังหมดนะ แล้ววันนี้หลักฐานมันมาแล้วนะการพังเดี๋ยวผมจะคุยกับท่านเรื่อง ในรายการข่าวเนี่ย ทีนี้คะแนนที่มันเกิดขึ้นคะแนนของพลังประชารัฐก็ดี คะแนนของพรรคไทยภักดีก็ดี คะแนนของพรรคก้าวก็ดี พรรคกล้าหรือพรรคก้าวไม่รู้พรรคกล้ามั้ง ผมไม่รู้ชื่ออะไรไอ้เจ้ากรเนี่ย ตัวคะแนนแม้ว่าจะแพ้เลือกตั้ง คะแนนพลังประชารัฐคะแนนไทยภักดี และคะแนนพรรคฝ่ายเผด็จการเนี่ยมันจะเห็นชัด หนึ่ง พรรคหมอวรงค์เนี่ย ซึ่งแสดงตัว โปเจ้าอย่างเดียว แล้วก็พยายามจะให้ร้ายคนอื่น คือแบ่งแยกสุดโต่งเลย จะเรียกว่า อุลต้าก็ได้พวกคลั่งเจ้าเนี่ย ดูซิว่าคะแนนได้สักเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะบอกเองว่า คะแนนของพรรคก้าว เอ้ยไม่ใช่พรรคไทยภักดีเนี่ย มันจะสักเท่าไหร่ มาเปรียบเทียบกับคะแนนของพรรค ก้าวไกล ก็จะเห็นว่าวันนี้เป็นอย่างไร แน่นอนที่สุดคะแนนของหมอวรงค์นี้จะชี้ให้เห็นว่า มีคนเอาด้วยกับคุณเท่าไหร่วะ ที่คุณโปกษัตริย์อย่างเดียวเนี่ยมีคนเห็นด้วยสักเท่าไหร่ อันนี้สำคัญนะที่บอก ส่วนพลังประชารัฐนี่ก็จะคะแนนก็จะบอกว่า วันนี้ คุณแตกกันอย่างนี้เนี่ย ประชาชนเขารู้สึกกับคุณแค่ไหน ก็จะได้ปรับตัว ส่วนพรรค เจ้ากรเหมือนกันว่า แปลงกายออกมาแล้วเนี่ย แล้วยังปราศัยอย่างนี้อีกยังจะเอากับเผด็จการประยุทธ์อีกเนี่ย จะได้ปรับนโยบายว่าเลือกตั้งคราวหน้านี่จะเอายังไงดูคะแนนสิ เห็นไหมครับ ในขณะเดียวกันถ้าคะแนนพรรค ก้าวไกลสูง พรรคเพื่อไทยก็จะต้องคิดอีกเหมือนกัน ว่า ทิศทางหลักๆเราจะทำกันอย่างไร นะครับดังนั้นวันนี้ ผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ลงคะแนนกันในวันอาทิตย์เนี่ย มันก็จะเห็น ความจริงกัน จากคะแนนเหล่านี้นะครับว่า เสียงข้างมาก จริงๆวันนี้ของประชาชนคิดอะไรกับประยุทธ์ คิดอะไรกับวัง ดังนั้นพรรคที่จะเกิดขึ้นทุก คะแนนของทุกพรรคเนี่ยมันจะบอกทิศทางครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เราต้องเฝ้ามอง โดยเฉพาะใครที่อยู่ทั่วประเทศแล้วไม่ได้หย่อนคะแนนนี่นะ จะได้เห็นทิศทางว่าคนกรุงเทพคิดอย่างนี้อย่างไง แต่ขณะเดียวกัน ตรงนี้ประเมินได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองยังประเมินทั้งประเทศยังไม่ได้นะครับแต่ประเมินได้แน่ๆถ้าเพื่อไทยชนะคือ คนไม่เอาประยุทธ์ประชาชนไม่เอาประยุทธ์ วังก็ต้องคิดนะมันจะส่งผลสะเทือนทันที วังยังจะอุ้มประยุทธ์อยู่ต่อไหมถ้าวังยังอุ้มประยุทธ์อยู่ต่อ แสดงว่าแนวโน้มการรัฐประหารก็เกิดอีก <laughs> นะครับ ก็ มีตัวจึงมีเงาละครับ มันก็จะเข้า หัวข้อที่เราคุยวันนี้ละมีตัวจึงมีเงา นะฮะ รัฐประหาร คือกินรัฐประหารวังเน่ามีตัวจึงมีเงา มันจะบอกเอง ที่จะเกิดขึ้น จากผลการเลือกตั้งนะครับ ก็ ไปลงคะแนนกันให้เต็มที่ครับ ส่วนท่านจะลงพรรคไหนก็แล้วสิทธิของท่าน แต่ถ้าถามสุนัยนี่ ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย แต่ว่าในการต่อสู้ เกมใหญ่นั้นผมก็ชื่นชมพรรค ก้าวไกลนะครับ